โอเคทุกคนครับนี่คือ Escape-Animal-Head นะครับ หนีจากหัวสัตว์ นี่เป็นหัวกอริลลา อ่ะ ครั้งแรกเลยเรามาเล่นด้วยกันไหนดูซิอ๋อโอเค มันจะคล้ายๆกับ Escape Running Head ใช่ไหม ฮึบโอ้โหมันดูเหมือนจะไวกว่าแฮะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยนี่ไงปุ๊บปุ๊บ โอเคผ่านไปละปุ๊บ ทางไหนวะเนี่ยอุ้ยมันมาทางนี้อู้อย่างไววุบกระโดดข้ามโอ้ไวมาก ยังไวเลยทุกคน โอ้โหโอ้อันตรายอันตรายอันตราย โอ้โห เจ้าหัวเขาปั้น เฮ้ยอุ๊บอุ๊ยคือตัวแตกเกือบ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  จากเจ้าหัวเหน่งนี่กลายเป็นหัวกอริลลานะฮะ อะไรเขาเนี่ย หืม ไม่ง่ายไม่ง่าย โอเคต้องกระโดดไปอย่างงี้อันไหนมาก่อนวะ อันนี้แล้วกันฮึบเฮ้ย ฮึบโอ้โหเกือบไป มีตัวหลอกด้วยเวทีที่สอง ไปละจ้า ผ่านด้วยความรวดเร็วหวัดดีเธอ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ ล่วงเหรอ อะไรวะเฮ้ยแอบตรงนี้ปุ๊บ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 นั่นไงว่าแล้วเชียร์ ฮึบนี่ไงปึ๊บ กระโดดไปโอเคฮึบโอ้โหกระโดดโอ้ยโคตรโหด ฮึบ checkpoint ไปแล้วครับตอนนี้ วิ่ง วิ่งอ่ากระโดดไปกระโดดไปวิ่งไปอุ้ยอุ้ยเกือบไปอุ้ยอะไรเนี่ย โอ้โห อันตรายสุดๆฮึบหืม มีเสียงอ้าด้วยแสดงว่ามีคน มาแล้วครับเอาละครับจุกอ้อมเสา ปึ๊บกระโดดตรงนี้ผล โอเค อุ้ยอะไรอะ ฮึบเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น มองนี่ก่อนโอ้โห เดี๋ยวนะอ๋อทางนู้น ฟืบโอ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้อะไรเนี่ย ฟึบ ฟืบเอ้ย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 เกือบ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  โอ้ยตรงนี้ตรงนี้ ฟืบ เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นโอเคฟึบปึ๊บไปแล้วนี่อะไรเนี่ยโอ้โหกอริลลารออยู่เลยอะ checkpoint กันแป๊บนึง เดี๋ยวนะฟืบฮึบแน่อ้าเรียบร้อยโดนกอริลลาอะ อะไรกันเนี่ยเอาใหม่ขออีกที ฮึบนี่แน่กระโดดไปได้ ฮึบอึบโอ๊ยอะไรเนี่ย อะไรกันเนี่ย คืออะไร คือเร ฟึบกระโดดไป เฮ้ย ฮึบ ก็ได้เนี่ยเออตายอีกแล้วอะไรเนี่ย อ๋อมันต้องวิ่งหน้าด้วย โอเคเอาใหม่ ฮึบนี่ไง อะไรวะเนี่ย ฮึบ โอ๊ยอีกแล้วไงล่ะ โดนหลอกอ๋อมันต้องซ้ายมือโอเค เอาละครับ ฮึบนี่ไง จะได้ไม่หลอกกัน เมื่อกี้โดนหลอกใจร้ายน่าดูเวทีที่สาม เออยากแฮะ ยากขึ้นยากขึ้น ฮึบกระโดด ฮึบจังหวะฮึบอ้าตาย ฮึบอ้า เอ้ยโดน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  ฮึบ ฮึบเว้ย เอ้ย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  ฮึบ หมุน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 ฟึบกระโดดฟึบกระโดดเหยียบหัวทีนึง อะไรวะเนี่ย ฮึบโอ้โหอะไรกันเนี่ยฮึบ ฮึบโอ้ยอะไรกันเนี่ย ว้าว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  ว้า ฮึบ โอ้โหอะไรกันเนี่ยฮึบ ฮึบ อ้า เฮ้ยถึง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 แล้วโอ้โห เวทีที่สี่ เกือบตายเหมือนกัน อะไรกันเนี่ยเอาละครับ ไปต่อฮึบ ไม่ง่ายฟืบกระเด้งขึ้นไปฟึบอ้าวเฮ้ย ตกใจหมด นึกว่ามีกอริลลารออยู่อีกแล้ว หวัดดี ไอ้ยะว่าแล้วไงเชียร์ ว่าแล้วไงเชียร์ ปึ๊บนี่ไง checkpoint ก่อน ฮึบอึ๊บนี่เนี่ย อะไรวะเนี่ยฟึบกระโดดเหยียบหัวปุ๊บนี่ทีหนึ่งฟึบ ฟึบนี่ checkpoint โอ้หน้างัวฮึบ ฮึบว้าว เฮ้ย เฮ้ยกำลังภายใน อะไรวะเนี่ย ขึ้นไปมีอะไรอะ ฮึบไม่รู้เลยอะเดี๋ยวนะ อย่างเชิงก่อนฟึบนั่นไง ตรงนี้กอริลล่าโหหัวเบิ่ม รอเราอยู่ โอ้ย checkpoint ก่อน วิ่ง วิ่งไปแล้วครับตอนนี้ไปแล้วครับตอนนี้ฟึบ รอเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบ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  โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮึบโอเค ฮึบ ฮึบโอ้ยไปถึงอ้าตายเออ วิกหลุดเลยทีเดียว เอาไหม อะไรเนี่ย เฮ้ยไอ้ยะ อ้ายล่วงอีกแล้วอ้า เฮ้ย เอาไหม ไปลุย มาฟึบ เฮ้ยล่วงเออ เอาใหม่มา ฟึบฟึบ ฟึบ ฟึบไปแล้วครับฟึบ ฟึบ ฟึบ ฟึบเอ้ยล่วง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 อีกแล้วเออ เฮ้ยเอาใหม่ ฟึบ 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 ฟึบนี่ ฟึบนี่ ฟึบนี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ฟึบนี่โอเคผ่านเจ้านาย ใครคือเจ้านาย บอสละสิท่า มาเลยดีกว่ากดหนึ่งเตรียมพร้อมบาซูก้าพร้อมรบลงไปเลยดีกว่าครับอ้าวตายเลยบ้าบอ เอาใหม่ อ่าครับเจ้านายมาแล้วมาบาซูก้าเตรียมพร้อมจัดไปอุ้ย อุ้ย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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ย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 โอ้ยมันจะตายอยู่แล้ว อ้าวตายง่ายจังเพราะคุณ มีอะไรมาอีกไหมอะแค่นี้เลยเหรอ จบแล้วเหรอพูดเป็นเล่น อะไรกันเนี่ย ลงมาก็ตายแล้วเหรอยังไม่ทันทำอะไรเลย เฮ้ยอะไรเนี่ยโหเดี๋ยวมาใหม่ ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอจัดการตัวนี้แล้วกัน จะได้จบๆกันไป เฮ้ย อะไรเนี่ยเจ้าหัวก้อน หัวก้อนกอริลล่า โอ้ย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 เดี๋ยวอยู่นอกดีกว่าฟึบ ข้างนอกน่าจะปลอดภัยกว่า อ๋อตอนนี้ลุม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  เจ้าหัวก้อน กอริลลาบ้าคลั่งมา มามามายิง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  อ่าครับตอนนี้เลือดเหลือร้อยกว่านะครับ นานนาน ตกไปในลาวาอ้าวกระเด้งขึ้นมาหวัดดีเจ้าลูกชิ้นกอริลลา มา ไม่มีปัญหา ลุมถึงลุมถึง อ่าแล้วครับเราอยู่ตรงนี้ อยู่ด้านหลังสบายใจเฉิบ ไอ้ยะ มันคงไม่หันมานี่นะอย่าหันมานะนี่เธอฉันอยู่ด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้าว สุดยอด จัดว่าแจม โอเคเรียบร้อยครับ จบแล้วทุกคนฮ่าฮ่าฮ่าใครอยากเล่นตามนะครับเดี๋ยวแปะลิ้งค์แม็ปไว้ให้แล้วก็ ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม YouTube Awake ด้วย Subscribe กันให้ดีสำหรับพี่โอนะครับเจอกันทุกวันวันละหนึ่งคลิปแล้วก็คอมเมนต์กันมาได้เดี๋ยวพี่โอตอบทุกเมนต์เลยทีเดียวโอเควันนี้ไปก่อนดีกว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ